อึ๊บไป ไป ไปแล้วไปไหนบ่ ไปแล้ว ไปแล้วผม ไปหากินเด้อ ครับไปแล้วผม สวัสดีครับผม พอกันตอนแรกๆครับมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่ตุ่มครับผมมาใส่ตุ่มปลาซิวนี่ครับ นี่ นี่ครับผม ลองครับคล้องปลาดุก หาเทียมหมันครับผมมาหาเทียมมันหาเทียมมันแล้วมันได้ ปลาดุกความครับผมหาเทียมมันพุกมันมัน มันได้ปลาดุกความครับ อย่างนอกบ้านนี่ จังไหนวะ นี่นี่ครับผม เห็นไหมครับหน้าตามัน นะครับ หลังเดียวครับผมไม่ต้องใส่หลายใส่หลังเดียว เพราะว่าปลาซิวนี่มันหลายครับปลาซิว หาเทียส่งมันครับผมส่งมันมันได้ปลาดุกไม่ยังหรอกปลาดุกมันหลาย มันนี่เป็นเงี้ยขี้กระเดียนครับมันนี่ เป็นเงี้ยขี้กระเดียนครับไอ ไอเป็นเงี้ยขี้กระเดียนกับเงี้ยไอ ใส่ปลาใส่ปลาในครับ ผมไปยิงปลามาเดี๋ยวไปยิงปลามาขั้นลงคลิปเบิ่งครับผม ไปยิงปลามาได้ก็เลยเอาใส่มาใส่ลองมันครับ มันเขาข้าวมันจะกินบ่นี่หาเทียปลาดุกมันเขาครับผม นี่ครับ บรรยากาศเริ่มหนาวผมร่มวีวีครับย่ำแรงผมมาสิมาใส่เบ็ดมันกับบ่คือผม มันล่มแล้วก็เดือนไงครับเครื่องเต็มดวงเลย ไปครับผมเบาไหลครับลุยครับ ผมคิดว่าหลังดีแค่มุงเดียวนี่ก็โอเคครับผม นี่ครับแค่มุงเดียวก็สิโอเคครับไม่ต้อง ยังมากไหม ซ้ำกินมาซิวผมซ้ำหากินครับว่าต้องไม่ได้หาขาย หลังเดียวครับแขนแขนเลยไปครับลุย เรียบร้อยครับผมใส่เงี้ยแล้วเห็นไหมครับ ทึ่งขี่กระเดียนครับผมทึ่งขี่กระเดียนทึ่งเงิน ทึ่งใส่ ใส่ปลาในครับผม นี่แหละครับมองที่ใส่ เหมือนครับ นี่ละข้างหน้าผมนี่ละ ลองครับมันจิหมานบ่ ใส่ไปไตพุ่มไม้นะครับ นี่ นี่ใส่ไป ไตพุ่มไม้นี่ ขั้นหมานกับนี่ปลาดุกครับผมเพราะว่าปลาดุกนี่มันมีอยู่แล้วครับแต่ว่าเขาเขาแค่นั้นแหละ อ๋อผมเริ่มก้อนหินทวง ก้อนหินทวงก้นครับผมมันแต่มันตั้ง มือเศร้าครับผมยังไม่ยำมือเศร้าเจอครับมือเศร้า ขั้นมันขั้นเข่าก็โอเคครับ ลงมาครับผม มิงมิงมาแล้ว อืม ยังมีอุปสรรคเข้าไปหากินกันเลย ลงไป ครับตีทั้งไหน ตั้งไป ตั้งดินไป เจอ ไหนมันตั้งจริงครับผม ขั้นออกไปแกงไรกับปลาซิ่วเขาไร ผมอยากให้ปลาดุกเขาน้ำนะ ทีนี้ เป็นยังไง นี่แต่คือปะ ทางดินมันก็นะ คือง่ายนะถึงสั่น โอ้ย มันแข้งขางครับผม มันแข้งขาง บ่ได้ครับบ่ได้เห็นแข้งขางนี่ เหนื่อยมันตั้งครับ ลมไม่ว่าผมพุ่นนะเห็นปะเห็นลมปะ ลมวีวีครับพุ่นนะ เอา ที่ไหนก็ว่า เป็นตั้งเขาปะ ผมเริ่มก้อนหินทวงครับ ทวงมันหนัก โอเคครับผม ตามไปเลย รอครับมาสิมานบ่ มาตัวผม มาจากกุ๊กไม่ นี่เรียบร้อยมื้อเช้าเจอกันนะผมมื้อเช้า มื้อเช้าตอนที่ช่วยครับมาเจอกันเลย ลองคำสิมานบ่ไปครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับ วันนี้มากับบรรยากาศ หกโมงครับผม นี่ครับผมบรรยากาศหกโมง บรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ วันนี้ พาพี่พาน้องมายามตุ่มครับผมตุ่มหลังเดียวครับตุ่มใส่ไว้หลังเดียว ใส่ไว้ตอนอาทิตย์ผมตาวันตาอาทิตย์ที่แล้วครับว่าไงตาอาทิตย์ที่แล้ว นี่ก็ได้สี่มื้อครับนี่ นี่มื้อที่สี่แล้ว เบิ่งครับผมบรรยากาศตอนเช้าครับ เบิ่งครับผม นี่ครับ แดดออกครับผม นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าครับผมนะ แต่เป็นกำลังขึ้นปลายภูครับเห็นบ่ สวยงามเลยครับผมนะ แต่เป็นขึ้นปลายภูครับผม เบิ่งครับ มื้อนี้พาพี่น้องมายามตุงครับผมหลังเดียวครับ บ่ต้องใส่หลายครับผม ใส่พอกินครับบ่ต้องใส่หลาย เอาแค่กินครับผม ได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันครับเด้อ ใส่ไว้หลังเดียวครับผมเอาเหยื่อไอ้ ผมเอาเหยื่อไอ้ ขี้เดียนกับ กับไอ้ ไอ้ใส่ปลาในครับผมใส่ไว้ ได้สี่มื้อนะครับมื้อที่สี่ คันบ่ผิดคันจำบ่ผิดก็ได้ แต่ว่าได้ก็อย่าว่ากันครับผมเพราะว่า ได้หน่อยได้หลายถือถือว่าได้ครับผมเอาพอกินครับบ่เอาหลายเอาพอกิน แต่ว่าก่อนสิไปยาม พาเบิ่งนี่ครับผมพาเบิ่งนี่ก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยว พาเบิ่ง ของดีครับผม เอา รถล็อก นกเขาหลายผมนกเขา แป๊บนึงครับผม นี่ครับผมเห็นปะ ตะภาพครับผม มึงครับปุ่นนะ ได้ตะภาพมันตัวหนึ่งครับผมแต่ว่ามันสิปล่อยมัน มึงครับ ตะภาพไงครับผมมันตัวน้อยๆเลย มึงครับดินนาวๆนี่ตะภาพครับผม นี่ครับตะภาพ มึงครับ ปุ่นครับมันกัดอย่างเดียวนะ มึงครับปุ่นนะสิกัดอย่างเดียวนะ ผมสิปล่อยครับผมผมสิปล่อยมัน นี่ครับเห็นปะ เลียนนี่ คันได้เลียนนี่บ่ธรรมดาครับพุ่น นะครับ นี่ คันได้เลียนกับธรรมดาครับนี่ บ่ตัวน้อยครับตัวใหญ่อยู่ถือว่าขั้นมกหรือว่าพัดก็ โอเคครับผมถือว่าแซ่บนะ <laughs> สำหรับผมนะเนี่ยแต่ว่าผมสิผมสิปล่อยครับผม ครับมันสิ นะครับ นี่ครับ นี่ มันครับข้อจิตยาวๆ มันครับผมนะ ข้อยาวครับผม ผมสิปล่อยลงคลองนะครับนี่ คลองนี่ครับ ผมสิปล่อยลงคลองนะครับนี่ นี่ ปล่อยลงคลองที่ ไอ้ ไอ้ ผมสิ ผม <laughs> มันจะกัดมือครับผม ผมสิปล่อยลงคลองนะครับนี่คลองปานนี่ปลาซิวมันไหลครับผม แล้วผมสิปล่อยมันครับเนาะเดี๋ยวครับผมไปเบิ่งไป ไปครับผม ถิ่มเลยล่ะ ไปครับผม ไปเบิ่งจะเข้าครับผมสิปล่อยมัน บ่กินมันหรอกครับเพราะว่า ไอ้ มันนี่ตัวเดียวครับผมแต่มันตัวน้อยปล่อยมันใหญ่ซะ นี่ เดี๋ยวพาไปยามกินปลาซิวดูครับ นี่ครับผม ปล่อยผมสิปล่อยมัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับผมผมจะปล่อยลงคลองนี่ ครับผมจะปล่อยมัน อึ๊บไป ไป ไปแล้วผมบ่ ไปแล้วไปแล้วผมไปหากินเด้อ ครับไปแล้วคุณ ไปครับผมมานี่ พยายาม ตุ่มครับมานี่ พุ่นครับใส่ไปซื้อสะพาน ซื้อไปสะพานเลยสะพานไปนั่นครับผมไป มาฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเสียก ซื้อหนาผมนี่ นี่ครับผม หลังจากใส่ไปประมาณสี่มือครับผม พูดครับเดี๋ยวพูดนะ เดี๋ยวสีมาซามาใส่เบ็ดครับผมเพราะว่า ผมในเงี้ยมาแล้วผมจะเอาตับไก่ใส่ครับผม เสียวตับไก่มาใส่ครับ เพราะว่า ขั้นใส่ขี้เดียนนี่มันต้องมันต้องยำย่ำขึ้นผมครับ แบบนึงครับนี่มาลุ้นกันครับผม สิมาน้ำมันเอาแค่กินครับผมไม่ต้องเอาไร ไม่ได้เอาไรครับผมเอาแค่กินพอจักมกหรือ หรืออาจจะบ่ได้ก็บ่เป็นยังครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับเห็นบ่ ได้ตับไก่มาผมสิมาใส่ปลาดุกครับช่องนี่ ขั้นใส่ขี้เดียนกันบ่ยามมันหล่อนครับผมมันหล่อนหล่อนนี่ครับอีหลี อ้าวได้บ่นี่ เที่ไหนหมานบ่ โอ้ย บ่ได้หลายครับผมได้น้อยๆครับ บ่หมานครับบ่หมาน มึงครับพุ่น โอ้ยมันออกบ่เนาะจังไหน เออ หนีมือหนีมือหนีมือ จังไหนจังหลักลันเสือไม่คน บ่ได้ครับผมมีแต่กุ้งปุงหน่อย บ่มันครับผมบ่มันบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวพามาแก้ตัวไหมครับผมมื้อนี้ส่ำนี้ก่อน ผมครับปลาซิว แต่ครับตอนบ่เขา ผมเอาเงี้ย ผมเอาใส่ใส่ปลาในครับผีเดียวครับผม บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวพามาแก้ตัวไหมครับ เดี๋ยวสิพาเบ็ดมาแก้ตัวครับผมเบ็ด ใส่เงี้ย เอาเบ็ดใส่เงี้ยนะครับผมใส่เงี้ยไอ้ ยังล่ะใส่เงี้ยไอ้ ไอ้สตับไก่ครับเงี้ยตับไก่มาใส่ร่องมึงครับผม พอปลาดุกนี่มันไหล บ่หมานครับเก็บครับผม เก็บเขากุ ครับห้องครับบานนี่ สาก็ออกกามา ไปครับผมกลับห้องครับ เอาเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไปด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ คลิปนี้บ่หมานครับผม ผู้ดีครับได้ถือโอกาสมาปล่อยตะภาพน้ำมาถือปล่อยปลาฟ้าครับ คลิปหน้าไปไหนรอดุนรอส่งรอติดตามครับผมตาเตียนเนี่ย สีผ้ามาใส่เบ็ดครับผมนี่น้ำคลองนี่ ใส่เบ็ดเอาปลาดุกครับผมเดี๋ยวเงี้ยตับไก่มาแล้ว ตั้งไอ้ ตั้งท่าตั้งเขามาหลายมือแล้ว มันสีผ้ามาใส่เบ็ดครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ